จากคลิปวิดีโอเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง CANVA นะครับ ให้ ทำเป็นไตเติ้ลนะครับ สำหรับนำไปประยุกต์ใช้กับ YouTube หรือว่าวิดีโออื่นๆนะครับ เพื่อให้มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะครับ ได้มาออกแบบไตเติ้ลกันนะครับ โดยใช้ เว็บ CANVA นะครับ หรือว่าแอปพลิเคชัน CANVA ในมือถือนะครับ ขั้นแรกนะครับ นักเรียนเข้าสู่เว็บไซต์ของ CANVA นะครับ นักเรียนก็จะเจอกับ เมนูสีม่วงๆสีฟ้าๆม่วงๆตรงนี้นะครับ มันจะมีหัวข้อว่ามี วิดีโอนะครับ แล้วก็มีวิดีโอตรงนี้นะครับ นักเรียนสามารถเลือกตรงนี้ได้ สร้างพื้นที่ว่างเปล่านะครับ หรือว่าจะไปที่สร้างงานออกแบบก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีหัวข้อที่ชื่อว่าวิดีโอ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ลองเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตย้าย มานี่ก่อน ครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้งานเปล่าๆขึ้นมาหนึ่งงานนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเป็น งานเปล่าเนี่ยก็จะกำหนดเวลาได้นะครับ อย่างตรงนี้เรากำหนดไว้ที่ห้าวินาทีนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีสัก สองคลิปนะครับ หรือว่าเชื่อมโยงกันไปเป็นสองแผ่น เราก็อาจจะตั้งให้มันยาวขึ้นก็ได้นะครับ ตรงนี้เรามาตั้งทีหลังก็ได้ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ลองมาทำแบบง่ายๆดูก่อน ด้วยการใช้แม่แบบนะครับ อย่างตรงนี้ เราสามารถใช้แม่แบบ เพื่อเอามาประยุกต์ได้นะครับ เราก็ลองเลือกดูครับ สมมุติว่าคุณครูลอง เลือก อ่าคุณครูใช้แม่แบบตัวนี้ละกัน นี่นะครับ ทีนี้พอเราได้แม่แบบเนี่ย ส่วนไหนที่เราคิดว่ามันไม่จำเป็นหรือว่ามันดูรกเกินไป เราก็สามารถเอาทิ้งได้นะครับ คลิกแล้วก็ คลิกขวานะครับ แล้วก็ลบออกอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่สีใน CANVA เนี่ยเขาจะวิเคราะห์มาให้เราแล้วว่ามันเป็นสีแบบ เหมือนสีมาตรฐานสีที่เข้ากันเป็นธีมสี ที่ดูแล้วเป็นสากลนะครับ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ เผื่อเราอยาก ได้ธีมของเราเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่คุณครูใช้ล่าสุดนะครับ ก็จะมีให้ อ่ะตรงนี้คุณครูขอลบออกก่อน นี่นะครับตรงไหนเราไม่เอาเราก็ลบออกไปครับ เราจะให้มันเหลือส่วนที่ สำคัญสำคัญนะครับ ตรงนี้เราอาจจะคลิกขวาแล้วก็ ยกเลิกการจัดกลุ่มนะครับ ถ้าคุณครูอธิบายไปเร็วนะครับนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนดูได้นะครับจากใน YouTube นะครับ เราดูเวลาไหนก็ได้นะครับแล้วก็ช่วงไหนก็ได้นะครับ ตรงนี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้ง ในที่นี้นะครับคุณครูอาจจะทำเป็นไตเติ้ล แบบ ง่ายๆนะครับของน้องการ์ตูนก็ได้นะครับเราก็จะพิมพ์เข้าไป เป็น การ์ตูน Channel นะครับ Channel แบบนี้ครับ นี่ การ์ตูน Channel นะครับ อ พอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ เราก็ ไปหารูปภาพนะครับ ตรงนี้มันเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เราก็จะแก้ไข เราก็ไปเอารูปภาพมาครับที่องค์ประกอบครับ องค์ประกอบปุ๊บมันก็จะมี ต้องอัปโหลดสิอัปโหลดนะครับ อัปโหลด ตรงนี้มีภาพไหมอืมอ่ามีอยู่ มีภาพของการ์ตูน Channel ไหมอ่าเราก็เลือกนะครับ สมมติว่าคุณครูเอารูปนี้ อ่า เราก็ลากเข้าไปเลยครับ ดับเบิลคลิกเพื่อปรับแต่งได้นะครับถ้าสมมุติว่าภาพมัน มันเล็กหรือมันใหญ่เกินไป อ่า อืม อ่าโอเค พอเราได้แบบนี้นะครับ คุณครูจะสอนอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็นักเรียนก็ต้องไปประยุกต์ดูนะครับว่า จะ ทำได้ไหมนะครับ สีพื้นหลังสมมุติว่าขอเปลี่ยนนิดนึง เป็นธีมสี อ้าวตรงนี้ทำไมเป็น อ๋อตรงนี้เป็นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ลบทิ้งไป เราเปลี่ยนธีมสีก่อนนะครับ อาจจะใช้สีส้มก็ได้นะครับ โซนออกชมพูชมพูนิดนึงนะครับ ตรงนี้เราก็อยู่ในกระบวนการการตกแต่งนะครับว่า เราจะ ตกแต่งไปในทิศทางไหนนะครับแล้วก็ ยังไง เอาละ โอเค พอเราได้ปุ๊บเราก็ไปหา องค์ประกอบ สมมุติคุณครูอยากได้ ใช้งานล่าสุดไปถึงไหนแล้วอ่า ดูทั้งหมด นี่ สมมติครูอยากได้ subscribe นะครับตัวนี้ subscribe มาใส่ เอา ทีนี้พื้นของเรามันเป็นสีออกโทนเข้มๆแดงๆอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาสีแดงอีกมันก็อาจจะซ้ำซ้อนนะครับ เราก็ทำการดับเบิลคลิกครับ เพื่อ crop อ่า crop เอาสีดำแล้วกันนะครับ แบบนี้ โอเค แล้วเราก็ย่อขนาดลง นี่ ตอนนี้เราก็จะได้ subscribe มานะครับ จากนั้น ก็ไปเอา รถไฟมาแล้วกันครับ ตกแต่งให้ งานน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ มีรถไฟ นี่ ถ้าเราทำเป็นสักสองขบวนได้ไหม สองขบวนนะครับโอเค ยังไม่เนียนเท่าไหร่ ก็ตัดเข้ามาอีกนิดนึง ไม่น่าเกลียดนะครับ ต่อเข้าไปเลยครับ รถไฟ อ่า แบบนี้ จากนั้น ถ้าเราอยากได้ดาว หรืออะไรที่มันจะวิบวับนะครับเราก็ลองดูนะครับว่าอันไหนมันเข้ากับงานเราได้ไหม ถ้ามันเยอะเกินไป มันก็อาจจะทำให้งานเราดูรกนะครับนักเรียนก็ลองปรับเอาเองนะครับ ส่วนนี้คุณครูจะไว้ข้างหน้าสุด นี่ รถไฟใหญ่เกินไปไหม อ่ะ ตอนนี้ประมาณนี้ เสร็จแล้วอาจจะเอาดาวมาด้วยนะเป็นช่องของเด็กๆนะครับ ก็จะให้มันดูมีอะไรที่มันตื่นเต้นนิดนึงนะครับ หมุนได้นะครับนักเรียนก็หมุนกด คอนโทรล ดี ตัวนี้ก็หมุนมาด้านนี้ก็ได้ครับ Cartoon Channel พอสังเกตดูแล้วอ้าวโอเค ถ้าสมมุติว่างานของเรามัน มันเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วคุณครูลองเปลี่ยนสีตัวหนังสือสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันดูแจ่มขึ้น ลองสีฟ้าสิรู้สึกว่าโทนสีนี้จะเข้ายากนิดนึงนะครับอาจจะต้องเป็นสีขาวเหมือนเดิมหรือเปล่า สีนี้ก็ได้ ลดตัวหนังสือลงนิดหน่อย สมมุติว่าคุณครูจะใช้พื้นหลัง คุณครูพิมพ์ว่าพื้นหลังสีดำเคลื่อนไหว ลองดูนะครับว่าจะมีที่คุณครูใช้ได้ไหมมันก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะครับสมมติว่าคุณครูเอาตัวนี้แล้วกัน นี่ปุ๊บใหญ่เกินไป ก็ลดขนาดลงครับ ย้ายไปข้างหลังสุดตรงคำว่า Cartoon Channel นี่ก็เปลี่ยนนิดนึงนะครับ เป็นเราปรับให้ตัวหนังสือมันห่างกันนิดนึงนะครับ ตัวสีดำนี่เอาไปไว้ที่คำว่าการ์ตูนดีกว่า เลื่อนลงมา อ่ะ นี่คร่าวๆนะครับ เพราะว่าทำแบบรวดเร็ว นะครับ ตัวหนังสือตรงนี้ครูก็อาจจะเปลี่ยนเพื่อให้มัน เห็นชัดขึ้นนะครับ ลองดู ได้ไหม สีส้มดูสิ อืม โอเค พอประมาณ ทีนี้นะครับ เมื่อเราทำได้ตามที่เราต้องการแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเคลื่อนไหวนะครับของ ไตเติ้ลนี้นะครับ เคลื่อนไหวก็มีเคลื่อนไหวแบบทั้งหมด หรือจะจะเคลื่อนไหวทีละตัวก็ได้นะครับ แต่มันจะไม่เหมือน PowerPoint นะครับ เพราะว่ามันจะควบคุมช่วงเวลาไม่ค่อยได้นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู คุณครูก็จะไปที่ แพนนี้นะครับแพน ตอนนี้ ถ้าสมมุติเรา เลือกทั้งหมด ถ้าเราเลือกทั้งหมด แล้วเราเลือกเป็นลองทดสอบสมุดติดรูปดูนะครับ ปุ๊บอ่ามันก็จะเข้ามาแบบนี้ นีออน อ่ะสมมุติว่า คุณครูเอาแบบนี้แล้วกัน แบบตบเร็วนี้นะครับ จากนั้นสามารถมาเลือกทีละตัวได้ครับ อย่างเช่น Subscribe Subscribe ก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ เส้นมาตรฐาน โอเค Channel Channel ก็จะใช้เส้นมาตรฐานเหมือนกัน นะครับ กรอบนี้ก็ เส้นมาตรฐานก็ได้ครับ โอเค อ่ะ ลองเล่นดูครับ ตรงนี้นะครับ อืม พอได้นะครับ ตัวการ์ตูนตรงนี้ขอเป็น ป๊อปแล้วกัน รถไฟ รถไฟก็เปลี่ยนเป็น เป็นอะไรดีครับ รอยตรงข้ามดูสิ อ่า รถไฟให้มันเป็นรอยตรงข้ามนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยตรงข้ามเหมือนกัน อ่า จะได้ดูซอฟต์ๆลงหน่อย โอเค ได้ละ ลองเล่นดูอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้จะอยู่ที่หกวิ นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย ก็คือตรงนี้กูลบทิ้งดีกว่า สิ่งที่เราขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเสียงนะครับ เสียงนั่นเอง เราก็ไปที่ เสียง อ้าว อันนี้อะไรครับ เสียงตรงนี้นะครับ ลองทดสอบครับ อ่า อ่ะสมมติคุณครูเอาเสียงนี้แล้วกันครับ คุณครูก็ลากเข้ามาครับ อ่าโอเค ลองทดสอบดูครับ อ่าก็ได้ประมาณนี้ ทีนี้เสียงเราก็สามารถที่จะเลือกช่วงของเสียงได้ อืม เดี๋ยวนะครับ ช่วงของเสียง เสียงหายไปไหน โอเค เสียงอยู่ตรงนี้ ปรับ ปรับเสียง เสียงนี้นะครับ นักเรียนพยายามปรับให้เสียงมันเบาลงนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติจะตั้งไว้ที่ร้อยนะครับ เราก็ตั้งไว้สักไม่เกินยี่สิบก็พอครับ อ่าลองดู อ่า ถ้ามันเบา ก็ไปเพิ่มใหม่ สักสามสิบดูสิ อ่า โอเคได้แล้ว ประมาณนี้ ทีนี้นะครับ พอเราทำเสร็จนะครับ เราสามารถที่จะ ส่งงานคุณครูได้นะครับ หรือเราจะบันทึกเก็บไว้ก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราจะบันทึก ใส่เครื่องเราไว้นะครับเราก็ไปที่ดาวน์โหลดครับ แล้วเราก็เลือกเป็น เอ็ม พี โฟร์ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้า เราจะทำการ ส่งงานหรือส่งลิงก์ เพื่อ ให้คุณครูได้ดูหรือว่าแชร์ให้ผู้อื่นดูนะครับเราก็ไปที่แชร์ครับตรงนี้นะครับ แชร์ แชร์เสร็จ ตรงคำว่าแชร์ลิงก์เนี่ยเราต้องเปลี่ยนเป็น เพื่อดูนะครับไม่งั้นคนอื่นจะมาแก้ไขงานเรานะครับเราต้อง แชร์ลิงก์เพื่อดูตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ พอแชร์ลิงก์เพื่อดูเสร็จ ก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปให้ ในกลุ่มหรือว่าเอาไปวางที่ไหนก็ได้นะครับที่จะให้คนอื่นดูนะครับเราก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปหรือจะส่งให้ครูโดยตรงก็ได้ครับ เราก็พิมพ์อีเมลของคุณครูลงไปตรงนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็คัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็ไปวางในกลุ่มนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ สร้าง ไตเติ้ลสำหรับนำไปใช้ใน YouTube นะครับเดี๋ยวคุณครูลองดาวน์โหลดดูก่อนนะครับ โอเคคุณครูดาวน์โหลดปั๊บ จากนั้น CANVA ก็จะดาวน์โหลดให้เรานะครับ เราก็ รอดูว่า พอดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยจะใช้งานได้ไหม อ้าวโอเคดาวน์โหลดเสร็จแล้วลองไปดูกันครับว่า ใช้งานได้ไหมอ้าวมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า วินาที ทีนี้งานของนักเรียนนะครับ ก็นักเรียนก็ไปออกแบบตามคลิปวิดีโอนะครับ ที่คุณครูสอนโดยการประยุกต์ให้มันเป็นสไตล์ของเรา เน้นว่าให้มีภาพของนักเรียนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ทำภาพเคลื่อนไหว แล้วก็ตั้งชื่อช่องหรือ channel ของเรานะครับ ให้น่าสนใจนะครับ แล้วสัปดาห์หน้านะครับ เราก็จะมาประยุกต์เอา ไตเติ้ลวิดีโอเนี้ย ไปใช้กับโปรแกรมตัดต่อวิดีโออีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ